สวัสดีค่ะทุกคน มาจะกินข้าว วันนี้ภูมิใจนำเสนอปลาทูตัวบักใหญ่พี่น้อง น้องให้มาตั้งแต่หลายวันแล้วทุกคน เดี๋ยวมาดูซิว่ามีไข่ไหมปลาทู คิดว่าต้องมีนะ อย่าขายหน้าข่อยเด้อ มีไหม กรอบไว้เหมือนเดิม <laughs> นั่งงอคอหักต่อไป <laughs> ทุกคนมีลูกผักกาดต้ม มีซัวไก่ ดูซัวไก่แม่ทำนะจ๊ะ น่าอร่อยมาก และนี่ก็น้ำพริกไตปลานะจ๊ะ กินกับปลาทู คลุกข้าวสวยร้อนๆ ทุกคน ใส่หลายมันสิเผ็ด น้ำพริกไตปลาแห้งแม่เสงี่ยมนะจ๊ะทุกคน นี่เลย อร่อยมาก กินกับข้าวสวยร้อนๆ ปลาทูอีกหนึ่งตัวบักใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวขอคลุกข้าวก่อน เพราะว่าข้าวร้อนๆ คลุกกับไตปลาแห้ง ใครที่ไม่กินเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เยอะนะจ๊ะทุกคน มันไม่เผ็ดมากหรอก แซ่บแซ่บ หอมกลิ่นสมุนไพร ทุกคนจะเบิ่ง ข้อยอยากโชว์ซัวไก่ โอ้ย ฮ้อนเว้ย ร้อนอะ มีแต่เนื้อเลยทุกคน แม่เขาฉีกเอาแต่เนื้อนะจ๊ะ แต่ว่าคงไม่เผ็ดหรอก ไม่เป็นไร เพราะว่าไตปลาก็เผ็ดอะ ร้อน แซ่บ ดู จับไม่ไหว ร้อนมือ แซ่บ โอ้ เผ็ด เผ็ด เผ็ดอร่อยอะทุกคน ไตปลา ปลาทูตัวบักใหญ่พี่น้อง ไข่ไม่สมตัวเลยอะ หวาน แซ่บ อันนี้ก็อยากกินอ่ะ เต็มหน้าข้อยเลย พี่น้อง น้ำแตก เต็มหน้าเลย อร่อยอ่ะ มัน ตักข้าวนิดเดียวเลยนะ กินยังไม่หมดเลย มันมาก ตัวใหญ่มาก ข้าวก็เหลือตั้งเยอะ <laughs> อิ่มแล้วแม่ ส่ำนี้ บ๊ายบาย